กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ ระหว่างวันที่ 23-24 พฤษภาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรเป้าหมาย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร สามารถพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพการเกษตร เข้าถึงองค์ความรู้ด้านการผลิต ตลอดจนสามารถสร้างอาชีพการเกษตรอย่างยั่งยืน ให้เกิดความมั่นคงในการประกอบอาชีพการเกษตร โดยจัดทัศนศึกษาเพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้จากเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพการเกษตร ในพื้นที่จังหวัดชุมพร และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประกอบด้วยการทำเกษตรผสมผสาน โดยปลูกกล้วยในสวนทุเรียน ทำให้มีรายได้จากกล้วย ระหว่างทุเรียนยังไม่ได้รับผลผลิต ของคุณณัชนันท์ ประเสริฐกุล การทำฟาร์มโคเนื้อแบบต้นทุนต่ำ เน้นการใช้วัตถุดิบในพื้นที่ เช่น ทางปาล์มน้ำมันและกากปาล์ม และการบริหารจัดการฟาร์ม โดยใช้หลักการเลี้ยงแบบโคออมสิน ของคุณวรพจน์ ศีลบุตร การปลูกและแปรรูปผลผลิตโกโก้ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ของคุณนิด ตันอนุพันธ์ หรือที่รู้จักกันในนามโกโก้โกเหนียว
ครับสวัสดีครับรุ่งจากกระบุรีนะครับ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน2 วันเนี้ยมาศึกษาดูงานที่ประทิว แล้วก็ประจวบนะครับที่บางสะพานเนี่ยสามแปลงสามเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จนะครับทำให้เราได้รับประสบการณ์ ของจริงมากมายครับทั้งวิธีการปลูกทั้งวิธีการทำตลาด แล้วก็ การจ้างงานแรงงานนะครับว่าบริหารจัดการสวนยังไง ด้วยประสบการณ์จริงของแต่ละท่าน แล้วก็ให้ประสบการณ์แบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากที่ พามาดูงานอย่างนี้นะครับ